สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Snowbest Ananza ค่ะ Welcome back to my beauty studio ค่ะ <laughs> คุณผู้ชมคะวันนี้กลับมาเจอกับน้อง Snowbest อีกแล้วนะคะเบนไม่ได้มาคุยกับคุณผู้ชมนานมาก จนหลายคนว่าแบบพี่หายไปไหนคะพี่ยังมีชีวิตอยู่ไหมดิฉันยังอยู่นะคะ แต่ช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเนื่องจากว่ามีการเปลี่ยนแปลงตารางเรียนนักเรียนก็คือจากเปิดเทอมมาปิดเทอมแล้วเด็กอินเตอร์หลายคนก็เริ่มเปิดเทอมแล้วฉันก็จะงงๆในการจัดตารางนะคะ ทุกวันนี้ต้องดำเนินชีวิตด้วยสตินะคะ ถ้าไม่มีสติดิฉันก็จะหลงหลงลืมลืมในบางครั้งนะคะ เนื่องจากว่าต้องสอนต้องจัดตารางต้องโอนให้ตารางนักเรียนแต่ละคนนะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาเรียนกับน้อง Snowbest นะคะ ก็วันนี้เรากลับมาพูดกันเรื่อง beauty กันต่อนะคะคุณผู้ชมวันนี้เป็น topic ใหญ่มากๆเลยเพราะเนื่องจากว่าหลายคนที่ติดตามเบสเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าเบสเป็นคนชอบร้านเซโฟร่ามากๆ ดิฉันเป็นคนหนึ่งที่ดิฉันเชื่อว่าดิฉันเยี่ยมเซโฟร่าหลายสาขาและเยี่ยมมาหลายสาขาพอๆกับเจ้าของแบรนด์หลาย ๆ แบรนด์เลยนะคะที่ก็ว่าหลายหลายๆแบรนด์เนี่ยเจ้าของอาจจะไม่ได้เยี่ยมเซโฟร่ามากเท่าฉันแล้วฉันเป็นคนชอบเข้าเซโฟร่ามากในประเทศไทยฉันไปหมดทุกสาขาสิงคโปร์มาเลเซียแม้แต่ปีนังฉันก็ไปในอเมริกาฉันไปหลายรัฐมากนะคะในฝรั่งเศสเนี่ยก็ไปหลายเมืองแล้วเมืองไหนก็ตามที่มีเซโฟร่าเนี่ยก็คือเป็นสิ่งแรกที่เบสจะไปนะคะเพราะเบสรู้สึกว่าการที่เบสเข้าเซโฟร่าเนี่ยมันดูมีความสุขดูสนุกสนานดูครื้นเครงและดูเฮฮาปาร์ตี้นะคะคุยกับสาวๆในเซโฟร่าคุยกับ BA เนี่ยมันมีความสุขเนาะถามนู่นถามนี่ว่าเออเป็นไงบ้างขายนงขายนี่อะไรดีไหมอะไรแบบนี้นะคะก็เป็นการเช็คเทรนด์ makeup ไปด้วยนะคะคุณผู้ชมซึ่งวันนี้ค่ะเบสกลับมาเจอคุณผู้ชมเนื่องจากวันนี้เป็น topic ใหญ่มากๆที่จะพูดถึงเซโฟร่านะคะวันนี้เบสจะมาแนะนำสินค้าผลิตภัณฑ์ทุกอย่างที่เบสคิดว่าใช้ดีของเซโฟร่าถึง 50 ชิ้น น่าจะเป็นคลิปของเซโฟร่าที่ยาวที่สุดแล้วนะคะวันนี้เบสจะมาเปิดกรุเครื่องสำอางและแนะนำคุณผู้ชมนะคะถึงสินค้าเซโฟร่า50 ชิ้นค่ะซึ่งเซโฟร่าไม่ได้ให้เบสพูดแต่เบสรู้สึกว่าเราใช้เซโฟร่าเยอะมากแล้วเราอยากจะแชร์คุณผู้ชมดูนะคะว่ามีอะไรบ้างที่อยู่ในร้านเซโฟร่าและน่าสนใจนะคะซึ่งแต่ละอันเนี่ยเบสจำราคาไม่ได้แต่ว่ายังไงตามเนี่ยเดี๋ยวเบสจะทิ้งลิงก์ในการช้อปปิ้งเซโฟร่าให้คุณผู้ชมข้างล่างนะคะถ้าใครที่เพิ่งมาดูน้องสโนว์เบสเป็นครั้งแรกค่ะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะอย่าลืมฝากกด subscribe ค่ะที่สำคัญค่ะอย่าลืมกดกระดิ่งค่ะคุณผู้ชมจะได้รับการแจ้งเตือนเป็นคนแรกๆนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาค่ะเราไปรับชมได้เลยค่ะ เนื่องจากวันนี้เป็นหัวข้อใหญ่มากแล้วก็ของที่อยู่บนโต๊ะเบสเนี่ยถึง 50 ชิ้นเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะพูดกี่นาทีนะคะแต่เบสจะไปอย่างรวดเร็วนะเบสจะเริ่มจาก makeup นะคะแล้วก็ไปสกินแคร์แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นที่ในส่วนของผลิตภัณฑ์พวก tool เครื่องมือทั้งหลายนะคะแน่นอนค่ะเบสขอเริ่มจาก primer ก่อนนะคะ primer ที่เบสพูดถึงและเบสชอบหยิบมาใช้เวลาเบสใช้จากเซโฟร่านะมี 2 ตัวนะคะคุณผู้ชม primer ตัวที่ 1 ก็จะเป็น primer จาก Smashbox ตัวนี้นะคะเป็นSmashbox ค่ะ The Original Photo Finish ค่ะเป็น primer ตัวที่เบสรู้สึกว่าช่วยพวกช่วยพรางรูขุมขนและช่วยควบคุมความมันให้กับหน้าเบสเป็นอย่างดีเวลาเบสใช้ทุกครั้งเนี่ยเบสรู้สึกว่ามันไม่เกิดการระคายเคืองไม่เกิดการอุดตันแล้วก็แบบชอบมากๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้ส่วน primer ของ Dior ตัวนี้เป็น Dior Backstage นะคะเป็น primer ตัวที่หลายคนต้อง ร้องกรี๊ดหลายคนต้องร้องกรี๊ดเพราะว่ามันคือ primer อีกตัวหนึ่งที่เวลาคุณทาไปบนหน้าแล้วเนี่ยจะดูเหมือนเครื่องสำอางพระเจ้าสร้างขึ้น ดูเหมือนหน้านางแบบแล้วที่สำคัญทำให้เครื่องสำอางติดทนนาน ไม่ทำให้เครื่องสำอางเนี่ยเป็นคราบและไม่ทำให้หน้าเรามันขึ้นระหว่างวันนะคะ นี่คือ primer 2ตัวที่เบนรู้สึกว่าเบนชอบมากๆนะคะที่อยู่ใน Sephora ค่ะ คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงรองพื้นใน Sephora นี่ก็มีหลายตัวที่เบสชอบแต่บางอันก็จะเป็น Sephora USA แต่ว่าวันนี้เราจะพูดเฉพาะ Sephora Thailand เท่านั้นนะคะเบสหยิบมา 3 ตัวค่ะ อันแรกก็คือเป็นDior Backstage นะคะ Dior Backstage อันนี้เป็น Face and Body Foundation นะคะเบสชอบความงานผิวของมันเพราะเวลาใช้ลงไปบนหน้าเนี่ยผิวหน้าของเราจะดูสวยผิวหน้าของเราจะดูแบบ มีความหน้าเป็นธรรมชาติ แต่ว่ามีการปกปิดที่พอดีกับเหมือนหน้านางแบบคุณผู้ชมอันนี้แนะนำเลยนะคะสำหรับใครที่ชอบรองพื้นฉ่ำๆก็แนะนำเป็นตัวนี้แหละคุณผู้ชมเป็น Foundation จากแบรนด์ของ Anastasia นะคะคุณผู้ชมเป็นLuminous Foundation นะคะ Luminous Foundation ตัวนี้เนี่ยทำให้ผิวหน้าของเราดูฉ่ำดูสวยแล้วก็ติดทนนานตลอดวันนะคะสำหรับใครที่อยากให้หน้าดูมีความ velvet มีกำมะหยี่นะคะ เชิญที่ Bow Foundation จาก Beauty Blender ค่ะ ตัวนี้เป็นตัวที่ไปใช้มาหลายขวดแล้ว อันนี้น่าจะเป็นขวดที่ 3 แล้วแล้วก็หมดแล้ว เดี๋ยวจะแกะอีกขวดหนึ่งออกมาใช้เบนรู้สึกว่ามันคือรองพื้นสามัญประจำบ้านที่ทุกบ้านควรมี เพราะว่าเราต้องการหน้าที่ 1 มีการปกปิดในระดับหนึ่งในกรณีที่เราต้องการออกไปแบบงานต่างๆนะคะและที่สำคัญคือตัวนี้เนี่ยใช้แล้วก็ติดแมสน้อยมากๆเลยนะคะเป็นชอบมากๆเพราะเราอยากจะใช้มันติดหน้ามากกว่าติดแมสใช่ไหมคะคุณผู้ชมก็แนะนำเป็นตัวนี้นะคะคุณผู้ชม ในส่วนของแป้งฝุ่นดิฉันไม่มีนะฮะคุณผู้ชม เพราะว่าเนื่องจากว่าอย่างที่บอกคุณผู้ชมว่าแป้งฝุ่นเนี่ยเราชอบ Chanel นะ แต่เรามีแป้งผสมรองพื้น 2 ตัวที่อยากจะพูดกับคุณผู้ชมนะคะ ตัวที่ 1 ก็จะเป็น Make Up Forever ตัวนี้ค่ะคุณผู้ชมเบสไม่แน่อุ้ยตายเกือบตกจะไม่แน่ใจนะว่าชื่อรุ่นว่าอะไรน่าจะเป็นอารมณ์แบบ HD powder whatever อะไรแบบนี้อันนี้ก็คือใช้หมดแล้วนะคะพอหลังจากที่ใช้หมดเนี่ยก็มาขึ้นน้องคนนี้ ซึ่งแบบคุณผู้ชมไม่จะบอกตรงๆว่าตัวนี้ก็คือเป็น Photo Filter Powder Foundation 2 ตัวนี้เหมือนกันแต่ต่างกันที่ตัวนี้จะมีความหนากว่า Make Up Forever แต่ตัวนี้จะมีความบางเบาสำหรับใครที่มีหน้าที่สวยหน้าที่ดีอยู่แล้วแต่ต้องการให้แบบผิวหน้าดูแบบถ่ายรูปออกมาสวยแนะนำเป็นตัวนี้นะคะสำหรับใครที่ต้องการปังปกปิดหน่อยนิดนึงอะไรประมาณนี้ก็จะไปที่ Make Up Forever ตัวนี้เนี่ยทั้ง 2 ตัวดีติดทนนานไม่ค่อยติดแมสและที่สำคัญคือเวลาเหงื่อออกระหว่างวันนี่มันช่วยให้หน้าของเราเนี่ยดูสวยแล้วหน้าของเราดูแบบดูเป๊ะขึ้นหนังผู้ชมต้องบอกอย่างนี้เลยนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะต่อไปค่ะพูดถึงคอนซีลเลอร์เนี่ยเบสชอบคอนซีลเลอร์ของ Chanel มากๆ แต่ว่าใน Sephora เองเบสก็มีคอนซีลเลอร์ตัวนี้ค่ะ เป็นคอนซีลเลอร์จาก Pat McGrath นะคะคุณผู้ชมนี่ก็คือใช้ไปเยอะแล้วเห็นไหมมันก็เริ่มจะหมดแล้วคอนซีลเลอร์จาก Pat McGrath ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Supply Skin Finish Supply Concealer นะคะสีที่เบสใช้เป็นสี M15 นะคะเบสชอบมากๆเลยเพราะว่าเนื้อเขาจะมีความแบบ จะมีความ buttery อ่ะ มีความ buttery แล้วก็มีความติดทนนาน แล้วก็มีความชุ่มชื้นไม่ทำให้ใต้ตาเรา crack แล้วก็ตกร่องนะคะคุณผู้ชม อันนี้ก็คือสำหรับคอนซีลเลอร์นะคะ ในส่วนของ ในส่วนต่อไปก็คือจะเป็น bronzer bronzer นี้หลายอันได้อยู่นะคุณผู้ชมเพราะว่าเราได้หยิบมาหลายๆอันเลยนะฮะสำหรับ bronzer ที่เบสชอบนะฮะที่ชอบเลยก็จะมีนี้เลยค่ะ Huda Beauty ค่ะคุณผู้ชมครับเป็นในส่วนของ Tantour ค่ะ อันนี้เป็นครีม bronzer ที่พอทาไปบนหน้าแล้วมันเซ็ตตัวแล้วทำให้รู้สึกว่า มันแห้งไปแล้วก็มันไม่จำเป็นต้องเซ็ตกับแป้งอ่ะมันเก๋มากๆเลยนะคะคุณผู้ชม แต่ข้อเสียของ Tantour คือว่าสีมันจะแปลกๆซึ่งฉันใช้สี light สี medium คือเข้มมากนะฮะโอเคนะก็ต้องไปดูดีๆนะฮะลองไปลองที่เคาน์เตอร์ของHuda Beauty ที่ Sephora ก่อนนะคะคุณผู้ชม ต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ค่ะคุณผู้ชมเป็นในส่วนของ Anastasia ค่ะ Powder Bronzer ค่ะ อันนี้เป็น bronzer ที่คุณผู้ชมดิฉันไม่เคยใช้ bronzer หมดได้ขนาดนี้ และนี่คือ bronzer ที่ใช้จนแบบ hit pan แล้วแล้วรู้สึกว่าแบบต้องบอกคุณผู้ชมว่าถ้าคุณมีโอกาสได้ใช้ bronzer ของ Anastasia คุณจะชอบมาก มันคือ matte bronzer ที่ทำให้ผิวหน้าของเราดู โอ้มีความเป็นฝรั่งสูง มีความสวยแล้วก็มีความกรี๊ดกราดมากๆเลยนะคะ และส่วนถัดไปก็จะเป็น Natasha Denona ตัวนี้ค่ะ เป็นในส่วนของ Tan Bronze and Glow Palette นะคะ ก็จะเป็น Bronze and Glow ก็คืออันนี้เบนจะชอบใช้ตอนช่วงหน้าร้อนนะเวลาเอาละสมมุติว่าเราต้องการจะให้แบบผิวหน้าเราดูแบบสะท้อนแสงผิวหน้าเราดูละมุนเนี่ย จะหยิบตัวนี้มาใช้นะคะ คุณผู้ชมก็แบบเป๊ะปังแล้วก็อลังเวอร์มากๆเลยนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะในส่วนถัดไปก็จะเป็นในส่วนของ blush on ค่ะ จริงๆ blush on ที่อยากจะพูดถึงเนี่ยมันจะอยู่แบบนี้คุณผู้ชมนะอ่ะเรามาพูดกันเลยอันแรกเนี่ย อันแรก blush on ตัวนี้เนี่ยหายากมากเป็น Dior Backstage เป็น Rosy Glow นะคะ สีที่เบนมีก็คือสี Coral นะคะเบนรู้สึกว่า blush on ตัวนี้เป็น blush on ตัวที่ทำให้ผิวแก้มของเราดูละเลื่อ คุณผู้ชมต้องเบามือในการปัดแล้วค่อยๆไล่ขึ้นไป แล้วพอสีมันออกมามันจะกลืนไปกับผิว และทำให้ผิวหน้าของเราดูเปล่งผิวหน้าของเราดูประกายสวยเก๋กู๊ดนะ อันนี้ก็ต้องอยากจะแนะนำให้คุณผู้ชมดูเลยนะคะ อันต่อไปก็จะเป็นอันนี้เลยนะคะคุณผู้ชมก็จะเป็น blush on จากแบรนด์ Zoeva ค่ะเบสชอบแบรนด์ Zoeva blush on ที่มาในลักษณะของ palette แบบนี้นะ คือเราลอง blush on ที่เป็นแบบตลับตลับแล้วมันก็ยังไม่ได้ตอบโจทย์เท่าไหร่แต่ว่า blush on ที่เป็น palette แบบนี้เนี่ยมันตอบโจทย์แล้วก็ที่สำคัญคือมันติดทนนานสีสวยนะคะสำหรับอันนี้ค่ะ Zoeva ค่ะ และ blush on ที่เบสอึ้งและเบสชอบที่สุดและเบสรู้สึกว่าช่วงหลังๆนี้เบสใช้บ่อยมาก นั่นก็คือ blush on จากแบรนด์ Benefit นะฮะ ก็คือ Benefit เนี่ยมีขายใน Sephora อยู่แล้ว แต่ว่าแพ็กเกจแบบนี้อาจจะไม่มีแล้วตอนนี้ แต่คุณผู้ชมสามารถซื้อแบบแยกๆได้ สีที่เบสชอบที่เบสปัดและเบสรู้สึกชอบก็คือสี Rockateur 1อัน แล้วก็สี California นะคะอีกหนึ่งอัน รู้สึกว่าปัดแล้วมันสวยปัดแล้วติดทนนานนะแอบจะคิดว่าเนื้อมันคล้ายๆกับ blush on Tom Ford ที่ไปใช้อยู่เป็นประจำนะฮะคุณผู้ชมก็รู้สึกว่าแบบโอ๊ยตายแล้วเรามาแนะนำให้คุณผู้ชมดูแล้วรู้สึกว่าคุณผู้ชมจะต้องตาแล้วคุณผู้ชมจะต้องอึ้งทึ่งแน่ ดังนั้นแล้วลองไปซื้อดูนะคะสำหรับ Benefit ค่ะ รู้สึกว่าจะเป็นบล็อกอันละ 1,350 บาท แต่ถ้าสมมุติเป็นบล็อกเล็กรู้สึกจะ 650 นะ แต่ฉันก็ชอบไงก็เลยซื้อแบบอย่างเงี้ยอันนี้ไว้พกเดินทาง อันนี้ก็ไว้พกเดินทางเหมือนกันนะคะ ซึ่งเวลาไปเอาเข้าจริงไหมพกอันนี้พกอันนี้แล้วก็ยังมีextra ในบางครั้งที่ดิฉันไปจะเป็นคนโลภมากและเรื่องมากนะคะ Face palette ที่สวยอันนึงนั่นก็คือเป็นส่วนของ Pixi ค่ะ เป็น Honey Nectar นะคะ คือไปชอบทุกสีใน face palette อันนี้รู้สึกว่าแบบวันที่เราอยากได้สีแบบชมพูละเลือวันที่เราแบบแก้มออกชมพูแบบว่าเหมือนสีเลือดชมพูฟาดอะไรประมาณนี้เบสก็จะหยิบ palette นี้มาใช้นะคะ แล้ว palette นี้เบสก็พาไปเดินทางบ่อยมากๆเลย รู้สึกว่าแบบมันคุ้มค่าคุ้มราคาที่อยากจะมาแนะนำให้คุณผู้ชมนะคะ ก็ลองไปซื้อดูแล้วก็ไปลองสีดูก่อนก็ได้นะคะคุณผู้ชมที่เซโฟร่านะคะคุณผู้ชม ที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือ palette ตานะคะ ช่วงหลังที่ไม่มีการแต่งตาและไม่เคยทำ haul palette ตาไปหลายอัน แล้วก็เอา palette ตาหลายๆอันมาแต่งนะคะ ซึ่ง palette ตา 3 อันที่เบสพูดในวันนี้เนี่ยหาซื้อได้ที่ Sephora Thailand นะคุณผู้ชมทุกชิ้นที่ดิฉันพูดวันนี้ มีที่ Sephora Thailand ไม่ต้องไปหาทำไปหาซื้อที่เมืองนอก ดิฉันจัดมาให้คุณแล้วค่ะ palette 3 อันนะคะ อันแรกเป็น palette จากแบรนด์ One Size ค่ะ นี่คือ Patrick Star Visionary นะคะ Eyeshadow Palette ค่ะ ซึ่งเป็น palette ตาที่สีมันดูครอบคลุม ไม่ว่าคุณจะชอบแบบว่าโทนอะไรก็ตามสีมันครอบคลุมและ smoky eye ก็มีสีธรรมชาติก็มีออกเขียวๆน้ำเงินมีหมดนะครับคุณผู้ชม และที่ขาดไม่ได้เลยคุณพี่ Huda Beauty ที่เบสพาไปทุกทริปนะคะเบสไม่สามารถเลือกได้ว่าชอบ palette ไหนเบสชอบทั้ง2 palette ทั้ง palette ที่เป็นA Desert Dusk นะคะ palette แล้วก็อีก palette หนึ่งก็คือ The Nude นะคะ New Nude นะรู้สึกว่ามันมีความแตกต่างกันของอารมณ์ทั้งสอง palette เพราะว่าอารมณ์ของ palette นี้ก็จะมีความแบบสีออกส้มๆสีออกชมพูชมพูม่วงๆแล้วก็อีก palette หนึ่งเนี่ยเราก็จะเน้นไปในทางของสีชมพูเป็นส่วนมากนะคะซึ่งจริงๆแล้วเป็นคนชอบ palette ของ Huda มากๆเลยเดี๋ยวคิดว่าก็คงจะมีการได้ซื้ออีกนะคะสำหรับ palette ของ Huda ค่ะคุณผู้ชมคะแล้วก็ step สุดท้ายในการแต่งหน้านะคะที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือ setting spray นะวันนี้ไม่มี setting spray 3 อันมาพูดถึงนะคะขอพูดน้องอันนี้ก่อนอันนี้เป็น all nighter นะคะเป็นในส่วนของ Urban Decay ค่ะอันนี้เบสชอบมากๆเลยเบสมีขวดใหญ่แล้วเบสซื้อขวดใหญ่แล้วนี่เบสซื้อขวดเล็กเพื่อที่แบบจะแบ่งใส่ถ่ายเขาก็ไปเพื่อที่จะให้แบบเวลาพกเดินทางได้นะคะส่วนอันนี้เบรกอันนึงที่ใช้หมดแล้วค่ะเป็น Light Velvet Air ค่ะคุณผู้ชมอันนี้ก็ดีนะแต่ว่าเราแบบลองหลายๆอันไงแล้วก็รู้สึกว่าอันนี้เนี่ยช่วยให้เครื่องสำอางติดทนนานแต่ว่ามันก็ยังมีเครื่องสำอางติดแมสอยู่นะคะก็เลยชอบแต่ว่ายังไม่ที่สุดเท่ากับอันนี้ค่ะอันนี้ไม่ชอบกลิ่นเลยแบบเกลียดกลิ่นมากแต่สิ่งที่ชอบมากคือไปฉีดไปบนหน้าเหมือนเราใช้อะไร fix แบบเหมือนเวลาคุณผู้ชมฉีดผมใช่ไหมสเปรย์ฉีดผมเราก็จะแข็งไปเลยใช่ไหมอันนี้คือเหมือนคุณ fix หน้าทุกอย่างไว้ตรงนั้นแล้วก็มัน fix แล้วก็ติดทนนานแบบโอ้ว้าวฉันก็ตกใจเหมือนกันนะคุณผู้ชมสำหรับสิ่งนี้นะเพราะว่าไปใส่แมสแล้วก็เครื่องสำอางไม่ค่อยติดแมสเลยคุณผู้ชมเป็นประทับใจมากๆเลยถ้าคุณทนกลิ่นได้คุณก็ต้องซื้อมาลองใช้สักหนึ่งนะคะแต่ส่วนมากคนจะทนกลิ่นไม่ได้แต่ฉันแบบเพื่อความสวยฉันทนได้นะคะคุณผู้ชม จบสำหรับเครื่องสำอางทุกชิ้นที่เบสประทับใจใน Sephora ที่เบสมีในคอลเลกชันของเบสนะคะ หลายๆอันมันก็เก่าเนาะ หลายคนก็อาจจะถามว่าพี่คะไม่มีไฮไลท์หรอ จริงๆไฮไลท์มีค่ะ แต่ว่ามันไม่มีขายใน Sephora แล้วนั่นก็คือ Becca เราชอบไฮไลท์ของ Becca มาก ถ้าคุณยังสามารถซื้อไฮไลท์ของ Becca ได้ ก็ซื้อมาใช้นะคะ รู้สึกว่าเดี๋ยวเขาจะเอากลับมาที่ Smashbox นะ ก็ลองติดตามดูนะคะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะเข้า Sephora Thailand หรือเปล่านะคะ แต่ถ้าเข้าเนี่ยก็จัดไปเลยจ้า อย่าให้เสียเวลานะคะ มันเป็นไฮไลท์ที่ดี เป็นไฮไลท์ที่ปัดแล้วดูผิวสวยผิวประสบความสำเร็จในผิวมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม และนี่ก็คือเมคอัพทั้งหมดนะคะที่ฉันพูดที่ฉันชอบแล้วก็ที่ฉันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเจ๋งมันเก๋มากๆเลยนะคะสำหรับเมคอัพค่ะเดี๋ยวเราจะไปที่ส่วนต่อไป นั่นก็คืองานสกินแคร์นะคะสกินแคร์ hair care แล้วก็ body care นั่นเองนะคะผู้ชมฉันก็ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนนะคะ ขออนุญาตหยิบมาจากสกินแคร์ก่อนนะคะสกินแคร์ที่เบสใช้ 2 ตัวแล้วเบสรู้สึกว่าสาวๆ ต้องไปซื้อไปลองดูนะคะ ตัวที่ 1 ก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะคุณผู้ชม Sephora C&E Ultra Glow Serum ค่ะ เซรั่มตัวนี้เป็นเซรั่มที่เนื้อบางเบา เป็นเซรั่มที่ให้ผิว glow ตั้งแต่ 7 วันแรกที่เบสใช้เบสรู้สึกว่า 7 วันแรกที่เบสใช้เซรั่มตัวนี้เนี่ยผิวเบสสวยผิวเบส glow มากๆเลยนะคะ และก็เพิ่มความชุ่มชื้นด้วย The Dewy Skin Cream จากทัชชะค่ะ ใครที่เป็นคนผิวหน้าแห้ง ผิวหน้าผสมเนี่ยจะต้องชอบสิ่งนี้มาก แต่สำหรับคนผิวหน้ามันคุณก็ไปเลือก formula อื่น แต่อันนี้เป็นลักษณะของ Rich Cream ที่ ค่อยๆซึมแล้วก็ปฏิบัติการไปบนหน้าคุณแล้วตื่นเช้ามาหน้าคุณจะชุ่มชื้น และหน้าคุณจะสวยมากๆเลยนะคะคุณผู้ชมฉันแนะนำตัวนี้เลยนะคะคุณผู้ชม โฟมล้างหน้าที่เบสใช้จาก Sephora เบสรู้สึกว่าดีก็น่าจะเป็นตัวนี้ค่ะ Gentle Bubble Bubble ค่ะ จากแกมโกนะคะ ตัวนี้ก็คือใช้หมดแล้วแล้วก็เอามาพูดให้คุณผู้ชมดูนะคะ ข้อดีของมันคือมันช่วยล้างเมคอัพได้สะอาดหมดจดในบางครั้งคุณผู้ชมเช็ดหน้า แล้วก็หน้ามันยังหลงเหลือความสกปรกใช่ไหมดังนั้นแล้วตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่ช่วยแล้วก็ดีมากๆเลยนะคะ และก็ไม่ก่อให้เกิดสิวเลยนะคะ แล้วมีฟองฉันชอบโฟมล้างหน้าที่มีฟองนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับพูดถึงแมสหน้ากันหน่อยนะคะไปหยิบแมสหน้ามา 3 ชิ้นค่ะ ชิ้นที่ 1 ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะคะคุณผู้ชมเป็น Face Rose Deep Hydration Sleeping Mask ค่ะ เป็น Sleeping Mask จากแบรนด์ Fresh ซึ่งไม่ได้มี Exclusive ที่ Sephora อย่างเดียว แต่ว่ามีขายหลายที่ แต่เบสมักจะซื้อใน Sephora เพราะว่าเวลาไปครั้งหนึ่งก็คือซื้อทุกอย่างแล้วก็หยิบง่ายซื้อง่ายนะคะ อันนี้เพื่อช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้าเรา ให้ผิวหน้าเรามีความชุ่มชื้นตลอดวันนะคะ ในส่วนต่อไปก็จะเป็น Eye Waken Resurfacing Mask จากแบรนด์ Indili นะคะ ตัวนี้เป็นลักษณะของโคลนที่มีวิตามินเยอะมากช่วยผิวหน้าของเราเนี่ยดูกระจ่างใสผิวหน้าของเราสะอาด แล้วก็ที่สำคัญคือเคลียร์ทุกอย่างสวยดีแล้วก็เลิศมากใช้มาแล้วเนี่ย ประมาณ 2-3 เดือนแล้วรู้สึกว่าแบบปังแล้วอยากบอกต่อคุณผู้ชมนะคะสำหรับใครอยากได้วิตามินมาร์คที่แบบหน้าใสเป็นกรดเข้มข้นนะคะเดี๋ยวแนะนำเป็นตัวนี้ค่ะPSA ค่ะคุณผู้ชมเป็นวิตามิน C and E แต่นี้ก็เป็นเซรั่ม C and E ใช่ไหมฉันก็จะต้องจึ้งแล้วก็เติม C and E เข้าไปอีกนะคะ ตัวนี้เป็น Light Up นะคะเป็นช่วยให้ผิวหน้าของเรากระจ่างใสแล้วก็ผิวหน้าของเราเนี่ยสวยแล้วก็เรียบเนียนแล้วก็ละมุนตั้งแต่ครั้งแรกมั่นใจเกินร้อยนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะจริงๆเป็นคนไม่ค่อยชอบใช้สครับเลย คือรู้สึกว่าสครับขัดตัวมันยังไม่ตอบโจทย์เราทุกอย่างคุณผู้ชม แต่ว่าไปเจอตัวนี้อันนี้ใช้เป็นอันที่ 2 แล้วนะ แล้วก็อันที่ 3 ก็ซื้อมาแล้วนะคะ ไปเจอตัวนี้ค่ะเป็น Sephora ค่ะ เป็น Moonlight Swim นะคะ เป็นสครับนั่นแหละคุณผู้ชม เป็น Exfoliating Body กานิต้านะคะคุณผู้ชม คุณดิฉันชอบเพราะอะไรรู้ปะเพราะว่าบางครั้งแล้วเราถูสบู่ใช่ไหมแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่สะอาด แล้วมาสบางแล้วก็สครับบางอันเนี่ยรู้สึกว่ามันจะต้องผสมสบู่หรือไม่ก็มันไม่ชอบอะสครับหลายอันที่ใช้ในบ้านอะมันไม่มีฟองเอาพูดง่ายๆแล้วก็มันเหมือนแบบมันดูแบบไม่ค่อยแบบไม่ค่อยลื่นอะไรแบบเนี้ยแต่สครับตัวนี้คือไม่ค่อยใช้สครับหมดนี่เป็นตัวแรก ๆที่ใช้หมดเลยนะครับคุณผู้ชม ซึ่งสครับตัวนี้เนี่ยช่วยผิวของเรากระจ่างใสผิวของเราดูเรียบเนียนมากยิ่งขึ้นนะคะคุณผู้ชม เบสชอบกลิ่นหนึ่งเลย แล้วก็สองคือมันมีฟอง พอมันมีฟองเรารู้สึกว่าแบบคุณผู้ชม คุณจะได้ไม่ต้องรู้สึกว่าผิวมันเอี๊ยดเอี๊ยดหลังจากสครับเสร็จคุณผู้ชมล้างออกแล้วก็ทา body oil เนี่ยทำให้ผิวของเราเนี่ยเรียบเนียนแล้วก็ผิวของเราชุ่มชื้นมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม พูดถึง hair care ผลิตภัณฑ์ผมนะเบสใช้ตัวนี้ค่ะ Living Proof ค่ะ Perfect Hair Day แชมพูตัวนี้นะคะ เป็นแชมพูที่เขาเรียกว่าอะไรสระผมแล้วรู้สึกว่าผมนิ่มผมโอเค แล้วก็ไม่เกิดปัญหาเบสก็ไม่รู้ว่ามันดีตรงไหน แต่ว่าก่อนหน้านี้เรามีปัญหาที่หนังศีรษะลอก แล้วก็มีการเกิดรังแคเล็กน้อยนะคะเบสใช้ตัวนี้ช่วยแก้ไขปัญหาตรงนั้นได้หนังศีรษะเบสไม่ลอกผิวของเบสดูชุ่มชื้นและผิวของเบสดูดีมากยิ่งขึ้น ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะแนะนำนะสำหรับสาวๆที่ไม่รู้ว่าปัญหาผมของเราคืออะไร เริ่มต้นจากตัวนี้ค่ะ PhD ค่ะ มันช่วยให้ผิวหนังศีรษะของเรา แล้วก็ช่วยให้ผมของเราเนี่ย smooth ให้ผมเรานุ่มแล้วก็ค่อยๆ ปรับไปทีละอย่าง แล้วเราก็หลังจากนั้นพอเรารู้ว่าปัญหาของผมเราคืออะไร เราก็ค่อยเพิ่มไลน์ step ถัดๆไปนะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะที่ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่าฉันจะชอบน้ำหอมจากแบรนด์นี้นะคะ ซึ่งไม่ใช่แบรนด์ทำน้ำหอมเลยนั่นก็คือแบรนด์ทำยาสระผม แต่ดิฉันบังเอิญบังเอิญนะคะไปซื้อน้ำหอมเขามาใช้นั่นก็คือแบรนด์เวนะฮะคุณผู้ชมดูคือขวดมันก็ simple simple basic อะไรประมาณนี้แต่ว่าสิ่งที่เบสชอบคือกลิ่นมันหอมกลิ่นมันสดชื่นกลิ่นมันไม่ได้ติดทนนานมาก แต่ว่า พอเราฉีดไปบนผิวแล้วรู้สึกว่ามันสดชื่นมันละมุนมันแบบมันดูผู้ดีมันดูแพงอะ่ะ ซึ่งตอนนี้เบสมี 2 ขวดเบสคิดว่าไม่รู้ว่าที่เมืองไทยจะเอาอีก 2 ขวดเข้าไหมถ้าไม่เอาเข้าเนี่ยเบสคงจะต้องซื้อที่เซฟราอเมริกาอีกนะคะแต่ 2 ขวดนี้ซื้อได้ที่เซโฟร่าไทยแลนด์นะคะคุณผู้ชม <laughs> แล้วก็สุดท้ายนะคะในหมวดของการดูแลผิวนะคะนั่นก็คือสำลีจากเซโฟร่าค่ะสำลีมีเยอะแยะมากมายแบบเยอะมากในท้องตลาดดิฉันรู้สึกว่าสำลี organic cotton pad จากเซโฟร่าตัวนี้เนี่ยดีนะ ก็คือ 1 แผ่นใหญ่แล้วก็ 2 คือเราใช้แล้วเราสบายใจอะนุ่มแล้วก็รู้สึกว่าใช้แล้วผิวหน้าของเราเนี่ยดูละมุนผิวหน้าของเราเก๋นะคะก็เลยแบบแนะนำอีกอันหนึงนะคะเป็นสำลีตัวนี้นะคะคุณผู้ชม คุณผู้ชมคะมาถึงหมวดสุดท้ายนั่นก็คืออุปกรณ์แต่งหน้านั่นเองนะคะเบสเอามาหลายอย่างมากเลยนะคะ แต่ที่ขาดไม่ได้ต้องเริ่มต้นจากน้องคนนี้เลยค่ะ นี่คือ Beauty Blender นะคะคือจริงๆแล้วไม่คนชอบ Beauty Blender มากนะคะซึ่งอันนี้ที่เอามาใส่ขวดโหลเพราะว่าน้องจะมาเป็น value set แล้วเราไม่มีที่เก็บแล้วเราก็เลยซื้อขวดโหลมาใส่น้องเข้าไปนะคะอะไรที่มีแพ็กเกจเนี่ยเบสก็จะเก็บในแพ็กเกจเขาแล้วก็เก็บเข้าอยู่ในตู้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นพวกที่มาเป็น limited edition ทั้งหลายนะ ก็ต้องมีทุกสีทุกรุ่นทุกแบบนะคะ นี่คือ Beauty Blender ค่ะ เราใช้ฟองน้ำมาหลายยี่ห้อแล้วเรารู้สึกว่าฟองน้ำหลาย ๆ ยี่ห้อเนี่ยบางครั้งไม่ได้จุ่มน้ำมันก็กินรองพื้นเข้าไป บางครั้งจุ่มน้ำลูกมันก็ใหญ่เกินมือเรา แต่ฟองน้ำ Beauty Blender เนี่ยใช้แบบจุ่มน้ำเท่านั้นนะคะผู้ชมขอร้องอย่า ไปใช้แบบไม่จุ่มน้ำนะคะ ซึ่งมันจะให้การปกปิดที่โอเค แล้วก็ให้ผิวของเรานี่สวยมากยิ่งขึ้นนะคะคุณผู้ชม <laughs> Alright มาพูดถึงแปรงกันดีกว่านะคะคุณผู้ชมซึ่งแปรงตาและแปรงหน้านะ ที่สามารถหาซื้อได้ในเซฟ o ราหลาย ๆ ชิ้น แล้วเบสรู้สึกว่ามันคุ้มค่าแก่การลงทุนนะคะ เริ่มที่แน่นอนค่ะ Zoeva ค่ะ นี่คือ The Powder ค่ะคุณผู้ชมเป็นแปรง 106 นะคะ เป็นแปรง powder ที่ขนาดพกพาได้ด้ามสั้นแล้วก็ที่สำคัญคือขนดีขนนุ่มนะคะ อันนี้ชอบนะคะZoeva อันนึงนะคะจะเป็น Luxe Face Definer นะคะ 101 ซึ่งเบสชอบขน และเบสรู้สึกว่าทรงมันโอเค สามารถเข้าได้ทุกซอกทุกมุมนะคะคุณผู้ชม แปรง Zoeva ที่เป็นแปรง Definer Buffer นะเบสมี buffer ของ Zoeva แต่รู้สึกว่า buffer แบบไหนของ Zoeva มันงงๆ ด้ามมันใหญ่ไปนิดนึง แต่ชอบ buffer อันนี้ที่เป็นลักษณะของ angles แบบนี้นะคะคุณผู้ชม ซึ่งแบบมันสามารถเข้าตามช่องตามซอกตามอะไรได้แบบตอสสวยแล้วก็เป็นอย่างดีนะคะคุณผู้ชม แปรงรองพื้นจาก Make Up Forever นะคะคุณผู้ชมเป็นในส่วนของ 106 ค่ะคุณผู้ชม Make Up Forever นะคะ และก็ยังชอบแปรงแป้งของ Make Up Forever อีกนะคะคุณผู้ชมก็เป็นแปรงแป้งนะคะประมาณนี้นะคะซึ่งชอบเพราะอะไรรู้ปะเพราะว่าแบบทรงมันสวยดี แล้วก็ที่สำคัญคือขนนิ่มขนดีนะคะ แล้วก็สปริงตัวเป็นอย่างดีนะคะคุณผู้ชม แล้วก็แปรงจาก Make Up Forever อีกอันนึง อันนี้น่าจะเป็นแปรงแบบ blush brush แต่เบสชอบอย่างหนึ่งคือเอามาปัดไฮไลท์ ขนมันไม่สามารถปัด blush on ฉันได้เพราะฉันต้องการ blush on ที่ฟุ้ง แต่มันสามารถปัดไฮไลท์ได้สวย แล้วก็ไฮไลท์เราดูละมุนมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม แปรงแป้งจาก Dior อันนี้คุ้มมากๆ รู้สึกว่าสามารถทาแป้งได้แบบรวดเร็วทันใจแล้วก็ ทำให้หน้าของเราเนี่ยดูสวยนะคะคุณผู้ชม อันนี้เป็นแปรงแป้งจาก Pat McGrath แต่เบนไม่ชอบเอามาปัดแป้งเบนชอบเอามาปัด bronzer เพราะว่ามันเข้ากับทรงหน้าเบนได้เป็นอย่างดี แล้วก็เวลาปัดไปก็คือละมุนเก๋มากเลยนะครับคุณผู้ชมก็คือปัดแล้วก็รู้สึกว่าแบบแพงอ่ะคุณผู้ชมนะคะ และแปรงสุดท้ายค่ะเป็นแปรงจาก Hourglass ค่ะคุณผู้ชมเป็นแปรงที่เป็น double ended เบนไม่ชอบแปรง double ended เลยแต่แปรง double ended อันนี้เป็นแปรงที่เบนอันเดียวที่ชอบ เพราะว่าหนึ่งคืออีกฝั่งหนึ่งใช้กับแป้งเซ็ตทั่วหน้าได้ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็เอาเซ็ตตามแบบเนี่ยใต้ตาร่องจมูกอะไรแบบนี้ที่เราต้องการให้มีการเซตแป้งมากแป้งที่เราต้องการให้มีการเซตแป้งมากยิ่งขึ้น เราก็ต้องใช้อันนี้เลยนะคะ เก๋มากๆรู้สึกจะประมาณ 2,000 นิดๆนะคะ ฉันจำราคาอะไรไม่ได้เลยค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวฉันจะทิ้งลิงก์การช้อปปิ้งให้คุณผู้ชมข้างล่างนะคะ คุณผู้ชมคะที่ฉันไม่ได้มีแปรงตาเยอะนะคะ แล้วก็ไม่ค่อยได้ซื้อแปรงตาจาก Sephora สักเท่าไหร่ แต่ว่าล่าสุดที่คุณผู้ชมเห็นเบสฮอนี่เบสก็คือซื้อแปรงตามาจากเว็บ Sephora นะคะ ในส่วนของ Zoeva ค่ะคุณผู้ชม อันนี้คือที่เบสใช้และเบสชอบนะคะคุณผู้ชมก็จะมี 227 อันแบบนี้นะคะคุณผู้ชมก็คือใช้แล้วแบบชอบแล้วจึ้งมากๆเลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็น 221 ค่ะ ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะคุณผู้ชมเป็นสร้าง crease ตานะคะ อันนี้ก็ tap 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 เซตแบบเซตตาเราอะไรประมาณนี้นะคะคุณผู้ชมก็เป็น222 ค่ะ ลักษณะเป็นแบบนี้นะฮะอ้าวแต่แล้วบอกโฟกัสเดอร์222 แบบนี้นะคะคุณผู้ชม แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็น 234 ค่ะ ลักษณะก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะคุณผู้ชม ต่อไปก็จะเป็น228 ค่ะคุณผู้ชมก็จะเป็นแบบนี้นะคะ โอเค แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็น 231 นะคะ ทั้งหมด 8 อันนะที่ชอบ ซึ่งมันมีทั้งหมด 15 ชิ้น แต่รู้สึกว่า 8 อันนี้เป็นอันที่แบบคุณลงทุนแล้วก็คุ้มคุณซื้อแล้วปังนะคะคุณผู้ชมก็อันนี้ก็เป็นแปรงทั้งหมดนะคะคุณผู้ชม หลายคนเคยถามไปเข้ามาว่าพี่คะแล้วพี่มีแปรงเยอะ พี่ชอบแปรงพี่ชอบฟองน้ำเนี่ย พี่ทำความสะอาดมันยังไงนะคะ ตอนเมื่อก่อนเนี่ยก็ไม่ค่อยค้นพบอะไรสักเท่าไหร่นะคะ แต่พอค้นพบแล้วมันก็หยุดไม่ได้นะคะ นั่นก็คือ Blender Cleanser Solid จาก Beauty Blender นั่นเองนะคะ ซึ่งเบสมันมีทั้งหมด 3 ขนาด 3 ไซส์นะคะคุณผู้ชม ไซส์ Big Boom เป็น charcoal นะคะเดี๋ยวแทรกคุณผู้ชมข้างๆนะคะ แล้วก็ไซส์ถัดไปก็จะเป็น normal size นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบอันจะเป็นแบบไซส์ normal นะคะ ซึ่งมาในปริมาณ1 ounce นะคะ เป็น solid นะคุณผู้ชมก็จะเป็นไซส์ประมาณนี้นะคะ แล้วก็น้องมินิทั้งหลายนะคะ ก็จะมาในส่วนของ lavender นะคะคุณผู้ชม unscented นะคะแบบนี้นะคะ แล้วก็อันอีกอันหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของ charcoal นะคะคุณผู้ชม ซึ่งเบนรู้สึกว่าชอบแล้วก็ล้างฟองน้ำล้างแปรงได้ดีนะคะ จริงๆมีอันนึงนะคะที่มันจะเป็นแบบสบู่เหลวนะคะ ซึ่งแบบเวเคยถามทาง Beauty Blender ไปเขาบอกว่าอาจจะเอาเข้ามาขายนะคะ ซึ่งอันนั้นก็ชอบเหมือนกันแต่ก็ไม่อยากพูดเพราะตอนนี้เนี่ยมันก็ยังไม่ได้มีขายอย่างเป็นทางการมันมีจับคู่กับเซต Back to Basic นะ ซึ่งก็เลยไม่อยากพูดก่อน อยากจะให้มันเข้ามาแล้วเดี๋ยวค่อยเอามาพูด เอามาเล่าให้คุณผู้ชมฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณผู้ชมก็ฉันคิดว่าทั้งหมดแล้วนะคะ ทั้งหมด 50 ชิ้นเลยนะคะคุณผู้ชมก็ให้มันจัดเต็มไปเลยนะคะ 50 ชิ้นที่เป็นชอบ 50 ชิ้นที่เป็นจึ้ง อันนี้คือเงินทั้งหมดอะเพราะฉันซื้อเอง <laughs> นี่เงินทั้งหมดและคลิปนี้ไม่ได้รับการสปอนเซอร์จาก Sephora ให้มาพูดนะคะ ก็เราอยากจะแชร์ประสบการณ์ แล้วก็อยากจะบอกต่อคุณผู้ชมว่าเนี่ยเราเป็นคนชอบ Sephora มากๆ แล้วก็ทุกครั้งที่ Sephora ทั้งเซลล์และไม่เซลล์หรือว่าไปเมืองนอกหรือไม่ได้ไปเมืองนอกเนี่ยเราก็ซื้อ Sephora เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ซึ่งมันก็ทำให้รู้สึกว่าแบบ happy ดีนะ ที่เราได้ซื้อ Sephora เพราะว่าอย่างน้อยๆ เราก็สวยทุกวันที่ใช้เครื่องสำอางที่มาจาก Sephora นะคะ หลายๆแบรนด์ก็ Exclusive แค่ Sephora หลายๆแบรนด์ก็อาจจะหาซื้อที่อื่นได้แต่ทั้งหมดนี้ถ้าคุณเข้า Sephora ไม่ว่าจะเป็นหน้าร้านหรือเว็บไซต์คุณซื้อได้ทุกอันค่ะ อย่ารอสิคะ ไปช้อปปิ้ง Sephora กันนะคะ จะสามารถช็อปได้แล้วก็ติดตามข่าวสารได้ที่เว็บไซต์ sephora.co.th นะคะ หรือว่า Instagram ไทย Sephora นะคะฉันก็เป็นแฟนคลับ Sephora เหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชมนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้เบสด้วยนะคะคุณผู้ชมก็แบ่งปันความสุขความสวยให้เพื่อนๆกันนะคะคุณผู้ชม เพราะเรายังคงคอนเซปต์เดิมค่ะ Don't let your beauty closet empty ค่ะ อย่าปล่อยให้โต๊ะเครื่องแป้งหรือเคาน์เตอร์เครื่องสำอางที่บ้านของคุณเนี่ยว่างเป็นอันขาดค่ะ because beauty is an experience ค่ะ เพราะความสวยคือประสบการณ์ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมมาจนจบ เราเจอกันใหม่คราวหน้าสาระดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกแน่นอน วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ